สวัสดีครับ ผม FAGO บอทนะครับ วันนี้ผมก็มีบอท เจ้าตัวต้อนรับ และก็เจ้าตัวบอทตั้งคีย์เวิร์ดมานำเสนอพี่ๆนะครับ บอท2ตัวนี้นะครับสำหรับใครซื้อตัวไหนนะครับ ก็จะแถมอีกตัวไปฟรีๆเลยครับ ก็คือซื้อ 1 ได้ 2 ตัวเลยนะครับ บอทต้อนรับมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ บอทต้อนรับก็มีไว้เพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามากลุ่มนะครับ สมมติ มีคนเข้ากลุ่มเราต้องการให้ส่งภาพนี้ มีคนเข้ามาในกลุ่ม เราต้องการให้ส่งข้อความนี้ลงไปอะไรประมาณนี้ครับ เราจะตั้งค่าเป็นกฎเป็นอะไรของกลุ่มก็ได้เนาะ ส่วนบอทคีย์เวิร์ดนะครับ ก็จะมีหน้าที่เอาไว้เซตคีย์เวิร์ดนะครับ มีหน้าที่เอาไว้ เซตคีย์เวิร์ดเลย สมมติผมตั้งไว้ว่าคำว่าสวัสดีมีคนพิมพ์ว่าสวัสดี ให้บอทตอบกลับไปว่าสวัสดีจ้าอะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถเซตได้หมดเลย สมมติมีคนพิมพ์ว่าต่างๆนานาอะไรต่างๆ เราเซตได้หมดเลยนะครับ เราสามารถ เซตคำว่ากฎแล้วก็ให้บอทบอกกฎลงไปก็ได้นะครับ เซตได้หมดเลยนะครับทีนี้เรามาดูคำสั่ง กันนะครับ ซึ่งบอท2ตัวนี้นะครับ ใครซื้อ 1 ตัวก็จะได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ มาดูคำสั่งกันครับคำสั่งแรกนะครับคำสั่ง help นะครับ ก็เอาไว้ดูคำสั่งครับ พิมพ์ help ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีคำสั่งเด้งขึ้นมาเลยแบบนี้นะครับเรามาดูคำสั่งที่ 2 กันครับคำสั่งบอท เอาไว้เช็คว่าบอทอยู่ไหมนะครับ บอทก็จะขึ้น here นะครับ ฉันอยู่นี่นะครับ โอเค ต่อไปนะครับคำสั่งที่ 3 เป็นคำสั่งเช็คแอดมินของกลุ่มนะครับ ขออภัยครับ พิมพ์ลงไปเลยบอทก็จะขึ้นแอดมินนะครับ ของกลุ่มนี้นะครับ คำสั่งที่ 4 นะครับ ก็คือคำสั่ง time นะครับ เอาไว้เช็คเวลานะครับ เช็คเวลาคงเหลือ บอทก็จะขึ้นเวลาคงเหลือที่เหลือของกลุ่มเรานะครับ โอเค เรามาดูคำสั่งเกี่ยวกับคีย์เวิร์ดกันเลยครับ คำสั่งเกี่ยวกับคีย์เวิร์ดนะครับ ก็ มีหลักๆอยู่แค่ 4 คำสั่งนะครับคำสั่ง KA KD KR KC นะครับ เรามาดูคำสั่งที่ 1 กันนะครับ KA ก็คือคำสั่ง add keyword พิมพ์ KA วรรคหนึ่งครั้ง ตามด้วยข้อความนะครับ สมมติผมใส่ไปว่า hello hello แล้วให้บอทตอบว่า แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นที่เราตั้งเลยครับ คีย์เวิร์ด hello คำตอบก็คือสวัสดีครับชาวโลกสมมุติผมพิมพ์ hello ก็จะขึ้นสวัสดีชาวโลกนะครับ ที่เราตั้งเลย เราสามารถตั้งเข้าไปได้โดยไม่จำกัดเลยนะครับ ตัวนี้ คำสั่งต่อมานะครับ ก็คือลบคีย์เวิร์ดสมมุติผมจะลบคำว่า hello ออก kd ลบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สมมุติผมพิมพ์ hello ลงไปก็บอทก็จะไม่ตอบนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าเราลบไปแล้วครับ คำสั่งที่ 3 ก็คือคำสั่ง reset keyword มีไว้ reset ทั้งหมดเลย สมมุติเราตั้งไว้กี่อันก็ช่างนะครับ เราพิมพ์ kr ก็จะ ลบทั้งหมดเลยนะครับคำสั่งสุดท้ายนะครับ เป็นคำสั่ง check keyword นะครับ สมมติผม ขอตั้งอีกรอบคำว่า hello ก็ สมมุติผมเช็คนะครับ ก็พิมพ์ว่า kc มันก็จะขึ้น keyword นะครับ keyword hello คำตอบสวัสดีชาวโลกนะครับสมมุติเราเพิ่มลงไปนะครับ สมมุติพิมพ์ ผมเพิ่มคำว่า สวัส ดี สวัสดีครับ ชาวโลกจุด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 สมมติผมพิมพ์แบบนี้ เราพิมพ์ kc ก็จะมีคีย์เวิร์ดแบบนี้นะครับ สมมติผมพิมพ์ว่าสวัสดี บอทก็จะ พิมพ์ข้อความที่เราเซตนะครับ สมมติเราพิมพ์ว่า hello ก็จะแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถทักมาติดต่อได้นะครับ ก็จะมี 2 บริการเนาะ ก็เป็นรายเดือนเดือนละ 500 บาท และก็ แบบถาวรก็คือ 4,900 บาท 4,900 บาท ไม่จำกัดกลุ่ม ไม่จำกัดการใช้งานนะครับ ดึงกี่กลุ่มก็ได้นะครับ โอเค ผมก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจสามารถทักมาสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับผม